สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ คุณสุตามรับปากไว้เนาะรับปากไว้ส่วนคอคุณสุก็เจ็บเรียบร้อยแล้วนะคะที่ทำให้ดูนะคะการเจ็บคอให้แคบคุณสุก็ใส่ กระดุมตะเนาะขึ้นมาเนี่ยค่ะคือให้เขาแข็งแรงก็คือเดี๋ยวรีดก็ สวยแล้วนะคะเขาสวยแล้วเขากลมดิกนะคะหลายเพื่อนบอกว่าทำไงถึงจะกลมดิกนะคะ ก็ทำตามที่คุณสุบอกนะคะ ทำตามดูวิดีโอที่คุณสุบอกนะคะแต่รีดเขาก็จะออกมาอีกนิดนึงแต่เขาก็ไม่ออกมากแล้วนะคะเขาไม่ดิ้นแล้วเขาไม่ย้วยแน่นอนนะคะ โอเค ตอนนี้คุณสุจะมา ทำหลายเพื่อนเขา หลายคนบอกว่าคุณสุช่วยอัดการทำแขน3ชั้น2ชั้นให้ดูหน่อยนะคะ เพื่อนอาจจะไม่เข้าใจว่าทำยังไงนะคะคุณสุก็จะมีคำแนะนำนะคะ ถ้าคนไหนต้องการ แขน3ชั้นยาวก็ถักลงมาอีกนะคะถักลายสับลายต้นสนเราลงมาอีกนะแต่คุณสุต้องการเท่านี้เนาะต้องการแค่ให้มาอยู่ช่วงนี้นะคะคุณสุก็เลยทำแค่นี้นะคะชั้นที่1นะคะชั้นที่1ชั้นที่2นะคะชั้นที่2นี่คือชั้นที่3นะคะ โอเคนะคะ เราจะทำยังไงนะคะแต่ละชั้นคือ3แถวนะคะแต่ละชั้นคือ3แถวเนาะ มาดูนะคะแต่ละชั้นคือ3แถว แต่ละชั้นนะคะชั้นที่1ก็1 2ก็คือ7 8 9นะคะ หมายถึงเสานะคะเสาใน7เสา7เสา8เสา9นะคะแล้วก็ขอดนะคะ ขอดเขาให้เขาดูคุณสุจะเรียกลายเกล็ดพญานาคนะคะโอเค ตอนแรกก็คือก่อนเราจะทำ ชั้นเนี่ยนะคะเราต้องเบรกเขาก่อน ให้เบรกตรงลายที่นี่ค่ะ ลายที่2เสาเพราะว่าถ้า2เสาปุ๊บมันจะเป็น1เสาซึ่งมันไม่สวยละต้องจบที่2เสานะคะ จบที่2เสาแล้วก็ถักทึบนะคะ ถักเสาเสาทึบนะคะเบรกเขาพอเบรกเสร็จปุ๊บ ทำโซ่ค่ะ ทำโซ่5นะคะโซ่5เวลาเราทำโซ่5นะคะเราขึ้นโซ่ x มาขึ้นโซ่5ปุ๊บเราลงห่วงที่4นะคะ1 2 3 4นะคะห่วงที่4นะคะ1 2 3 4ก็คือโซ่ที่4นะคะมันจะไม่ฟางมันจะพอดีมาตรฐานนะคะนับ1 2 3 4แล้วก็เกาะ x 1 2 3 4แล้วก็ x นะคะ นะตรงนี้นะตรงนี้นะเข้าใจนะ ในโซ่5นะคะพอเสร็จแล้ว เราทำตัวเนี้ย นะคะ เราทำตัวนี้ ของคุณสุเนี่ย คุณสุทำทั้งหมด15ดอก15หรือ16ดอกอะไรอย่างนี้นะคะ15ดอก16ดอกก็ว่าไปนะคะถ้าเราจะนับก็เดี๋ยว marker เนาะจะนับให้เนาะ ก็นับพร้อมกันนี่แหละนะคะตอนถักก็จำได้นะตอนนี้ก็จำไม่ได้นะคะ1 2 3 4นะคะ5 6 7 8นะคะ9 10นะคะ11 12 13 14 15โอเค15นะคะ15นะ ตอนนี้มาแขนฝั่งนี้เนาะแขนฝั่งนี้ สุดดอกเห็นไหมคะนี่ทึบเนาะแขนฝั่งนี้ยังไม่รีบมันก็จะไม่พิ้วนะคะ ก็จะ15เท่ากันเนาะ15เท่ากัน ก็คุณสุอันนี้คือแถวแรกนะคะ แถวแรกเนาะเกศพญานาคเนาะ ก็ให้ drop ที่2เสานี่นะคะ2เสาคู่นี่ก็2เสาคู่นี่ก็2เสาก็คือตรง2เสานะคะ ตรง Y ตรง V เสร็จแล้วก็2เสาแล้วก็ drop แล้วก็ถักทึบนะคะ ถักทึบคนเรียกถักทึบเนาะเสาทึบเนาะ เสานี้ก็ไม่ต้องสูงมากนะสูงมันจะเป็นโค้งเคงนะคะเราถักแค่มัน มีที่ยึดสำหรับจะทำ ห่วงห้าแค่นั้นเองนะคะห่วงห้านะคะทำห่วงห้าไปนะคะ ทำห่วงห้าก็ ถ้าเราจะรู้ว่าห่วงห้านี่ต้องห่างแค่ไหนก็ประมาณ โซ่ที่4เสาที่4ก็เกาะเอกนะคะแล้วเราก็ลงเกตพญานาคเกตแรกก็คือ7 8 9นะคะ7 เสาแล้วก็8เสาแล้วก็9เสานะคะอันนี้คือแถวแรกนะตอนเสร็จแล้วเราก็ขอดเนี้ย ขอดไงก็ได้ขอดไปเหอะ <laughs> ดีไซน์ไปคือเราอยากทำไงเราก็ทำไปให้มันดูก็จุ๊บก็จิ้มขึ้นมาค่ะคือให้รู้ว่าเป็นจบนะ พอเสร็จแล้วอันนี้คือแถวแรกเนาะ แถวแรกพอได้15นะคะ อันนี้คือแถวนี้นะคะแถวนี้ แถวนี้นะคะทีนี้เราจะทำแถวนี้เนาะ แถวที่2นะคะแถวที่2ก็3ดอกนะคะ แถวที่2ก็3ดอกนะคะ แถว2ก็3ดอกนะคะแถวสุดท้ายก็3ดอกเหมือนกันค่ะ1 2 3แต่เราจะทำขาขึ้นมาก่อนนะ ทำขาขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อมันสูงค่ะเพื่อให้เราทำดอกได้น้อยลงนะคะ เพื่อมันสูงขึ้นมานะคะ โอเค ตอนนี้ทำไงมาทำกันเนาะ แถวที่ ชั้นที่2ของแขนนะคะ คือชั้นที่2นี่คุณสุจะทำแค่ คุณสุหาเข็มนะคะ หาเข็มไม่เจอ โอเค ชั้นที่2นี่ก็คือเราจะทำ คือเราทำ15ดอกใช่ไหมคะ เราทำ15ดอก แถวที่2นี่เราจะทำแค่13ดอกหรือ14ดอกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่นี้เราก็คือเราต้องลดดอกนะคะแต่นี้เราเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งเราก็ต้องเอาตามข้างนี้นะคะ เอาตามข้างนี้เนาะเราต้องเอาตามข้างนี้นะคะ แล้วก็นับสิ1 2 3 4นะคะ5 6 7 8 9นะคะ10 11 12นะคะ13 13นะคะ13อันนี้ก็คง12นะคะ เอาตามนี้แล้วกันนะคะ นะ คุณสุเริ่มที่ดอกนี้นะโอเค เริ่มกันเนาะ คุณสุตั้งชื่อว่า7พญานาคนะคะ เริ่มนี้นะคะคุณสุเริ่มที่ตรงนี้นะคะ เริ่มที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นะคะ ผูกเลย ตรงดอกไหนก็ได้นะคะตรงดอกไหนก็ได้ โอเคนะคะ ผูกเลยนะคะผูกให้อยู่นะคะ โอเค ผูกเสร็จแล้วทำไง นะคะทำไงคะ เริ่มที่ดอกนี้เนาะ ดอกแรกนี่ค่ะนะคะ ดอกแรกโอเค เราผูกเสร็จปุ๊บทำไงคะ เกาะมานะคะ เกาะมานะคะแล้วก็ทำโซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะเพราะเราจะทำขา4แล้วก็ โซ่4นะคะ เราจะทำโซ่4พันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็มนะคะแล้วเราลงตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะ เราแบ่งเอาเนาะกะกะเอาไม่ต้องไม่มีอะไรตายตัวนะคะ1 2 3 4นะคะ แล้วก็มาลงตรงนี้นะคะ ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ ลงว่าให้มันห่างกันพอประมาณนะคะ1 2 3 4นะคะจะพันหัวเข็มหรือไม่พันก็ได้นะคะ แต่ถ้าพันมันจะแน่นหน่อยเนาะ ถ้าพันก็จะแน่นหน่อยเนาะ ดูไม่แตก 4นะคะ เห็นเนาะลงตรงไหนก็ได้สังเกตคุณสุไหม คุณสุจะกะเอานะคะคุณสุไม่มีอะไร ตายตัวนะคะไม่มีอะไรเป็นแพทเทิร์น นะคะเสร็จแล้วก็ลงตรงนี้ นะคะเดี๋ยวคุณสุให้ดูนะ1 2 3 4 4ก็ได้5ก็5ได้แต่ถ้า5เราจะได้น้อยดอกเนาะ เราก็ต้อง4เอาเนาะ พัน กะกะเอานะคะ ไม่ตึงเกินไปไม่ยานเกินไปนะคะ หมายว่าไม่ห่างกันเกินไปนะคะ ไม่ถ้าห่างกันเกินไปมันก็จะตึงนะคะ ถ้าใกล้กันเกินไปมันก็จะยานนะคะ ก็เดินสายกลาง <laughs> เดินสายกลาง ให้พอดีพอดีคำว่าพอดีก็คือพอดีทุกอย่างนะคะ ให้พอดีนะ 3 4นะคะ ตามดอกนะ ทิ่มตรงไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวก็สุให้ดูค่ะ1 2 3 4นะคะ ลงตรงไหนก็ได้ถ้ามันตึงไปก็ขยับมาเนาะไม่มีอะไรตายตัว โอเค เห็นไหมคะเห็นไหมจะโยกตามดอกแรกเห็นไหมคะ โยกตามดอกแรกนะคะ พอเราถึงสุดท้ายเราก็มาเกาะตรงนี้ นะเกาะตรงนี้นะก็มา4ห่วงก็เกาะตรงนี้ นะคะ เข้าใจเนาะ เข้าใจอยู่แล้ว1 2 3 4นะ พันนะคะ พันก็ได้ไม่พันก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากงานเนี้ยบก็พันนะคะ1 2 3 4แล้วก็ ทำไป เราทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อให้มัน1สูงขึ้น2ก็คือไม่ให้มันหนาแล้วก็ไม่ให้มันหนักค่ะ แล้วก็ทำดอก นะคะ เราทำดอกเลยได้ไม่ได้แต่มันจะซ้อนกันหนาไปนะคะ มันจะไม่ผิวเนาะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงชนเนาะ แขนนี่มันง่ายนะคะ แต่แป๊บก็ชนแล้วเนาะ มันง่ายง่ายมากนะคะ ง่ายมากแป๊บๆเขาก็จะชนเพราะว่า วงแขนเขาแคบกว่าตัวเนาะ ตัวเรายังถักมาได้ทำไมแขนเราจะถักไม่ได้จริงไหม เราต้องคิดอย่างนี้เนาะ แขนคือสบายแล้ว นะคะแขนนี่คือสบายสบาย ดีไซน์ไงก็ได้เพราะมัน รอบมันน้อยนะ พอรอบมันน้อยเราก็สบายเนาะ เราก็สบาย ถักแขนคือล่มๆเลยใจเราเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเราเสร็จตัวก็เท่าเสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องไปบอรี่แล้วนะเรื่องแขน แต่ปัญหาว่าเราอยากได้แขนแบบไหนล่ะ เนาะจะเป็นกระดิ่งจะเป็นย้วยจะเป็น2ชั้นจะเป็น3ชั้นทำได้หมดเนาะ ไม่มีอะไรทำไม่ได้นะคะเราต้องป้อนข้อมูลให้ตัวเองว่าทำได้หมดเลย ต้องชมตัวเองนะคะคนอื่นไม่ชมก็ช่างเขา เราชมตัวเองนะในใจเราก็พองโตเองเนาะ ถักไปนะคะ คุณสุก็จะชนแล้วนะคะเนี่ยพูดไปพูดมา พูดธรรมะอะไร พูดไปพูดมาก็จะชนแล้วค่ะ นะคะ ก็จะชนรอบเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆก็ให้มันชนไปเลยเนาะ นะคะ เอาลงตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่มีอะไรตายตัวแต่อย่าให้มันหย่อนไปแล้วก็อย่าให้มันหยานไปนะคะ เนาะอย่าให้มันหยานไปแล้วก็อย่าให้มันหย่อนไปนะคะ เนาะ ดึงสุหาเข็มอีกอันนึงไม่เจอ มันก็เลยจะหลุด นะคะ พอได้แขน3ชั้นแล้วก็เอามาโชว์คุณสุด้วยนะคะ ใครตามคุณสุได้แล้วก็โชว์คุณสุด้วย ส่งให้คุณสุดูด้วยว่าคุณสุ สอนไปคือออกผลงานออกมาสวยกว่าคุณสุอีก <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ให้มันได้สวยกว่าครูเขาบอกว่าให้เหนือครูนะคะ อภิชาติอภิชาตินะคะคำว่าอภิชาติคือเหนือนะ ให้มันเหนือนะคะ โอเคเนาะคุณสุจะชนแล้วค่ะ1 2 3 4นะคุณสุหนัก เวลามันใกล้เสร็จมันหนักนะคะไม่มีอะไร หนักก็ทำให้เรา ถักยากนะคะ เข็มนี้ก็สุไม่ค่อยถนัด วานนี้ไม่รู้ใครโทรหาสุยังจำไม่ได้เลย ชนแล้วค่ะ ชนแล้วเนาะ เห็นส้นแล้วแป๊บแล้ว ลงตรงนี้ก่อนเนาะ ลงตรงนี้ก่อน ไม่มีกฎอะไรตายตัวนะคะต้อง อย่าไปซีเรียสกับเขาแค่เรากะให้เขาพอดี นะเห็นไหมชนแล้วชนแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยแล้วก็1 2 3 4ลงนี้ ห่วงที่4เนาะดึงผ่านเพราะเราหาไว้8นะ เนี่ยแล้วเราก็มาดูนะคะว่า ดึงดูว่าเขาโอเคไหมเขาตึงไปไหมหย่อนไหมพอดีเนาะ เขาพอดีเนาะถ้าพอดีเราก็ขึ้นสินะ โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปดีกว่าเนาะ